ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube MG T Auto สิงห์บุรีของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อิฟที่ปรึกษาการขาย MG T Auto สิงห์บุรีนะคะ วันนี้อิฟมีเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารตอนหลังค่ะ MG ใส่ใจและก็ไม่มองข้ามจุดเล็กๆ ตรงนี้เลยนะคะ จะมีจุดล็อกเด็กนะคะ อ่า นี่เลยล็อกเด็ก ไม่สามารถเปิดจากข้างในออกมาได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เมื่อล็อกเด็กแล้วจะไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะ สามารถเปิดจากด้านนอกได้เท่านั้น เพียงเท่านี้บุตรหลานของท่านก็จะรู้สึกถึงความปลอดภัยในการนั่งรถ MG ของเรานะคะ หากมีข้อสงสัยฝากคำถามไว้ใต้เม้นต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีฟจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับวันนี้อีฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ